ลากตะข่ายครับ ปลามันขึ้นนะ ค่อยๆลากครับ เพราะว่ามันจะปลิว ลากเอาปลากระดีครับ นะครับ สวัสดีครับ ยังไม่ได้สวัสดีกล้อง มาลากตะข่ายอีกแล้วครับ เอาไปทำทอดกรอบ นู่นดูปลามันขึ้นเต็มเลยนั่น ในตะข่ายก็มีครับเนี่ย คัดเอา รอบนี้มันจะได้เท่าไหร่ก็ตามดูครับเนี่ย ดู ใกล้แล้วครับ เข้าแต่หัว ตะข่ายมันเล็กกว่าตะข่าย โอ้ ปลามันเล็ก ปลาตัวใหญ่กว่าตะข่าย พูดผิด เข้าแต่หัวมัน ค่อยๆลากครับ ถ้าพื้นที่ที่รกรุงรังก็ลากไม่ได้หรอกครับ อันนี้ทางหมายเนี่ยมันโล่งแล้วครับ เพราะว่าแมคโครเขากวาดจกเคลียร์พื้นที่สะอาดหมดแล้ว ไม่มีไม้ ไม่มีเศษอะไรวะ เศษสวะ ไม่มีเศษสวะครับ มีแต่ปลาทั้งนั้นเนี่ย ถ่ายดูปลาเนี่ย ปลากระดีครับ ปลาตะเพียนก็ส่วนน้อย เดี๋ยวเอามาอีกตะข่ายหนึ่ง เอามาลากดูอีก วันก่อนไปลากอยู่นู้น วันนี้ลากอยู่นี่ โค้งนี้ มีหลายโค้ง หลายบวก เห็นปลาไหมครับ FC ทุกคน เห็นไหม ครับ รอบเดียวครับเนี่ย รอบเดียวรอบเดียว คนถือกล้องก็นั่งนิ่งเลยครับ เห็นแล้วอึ้งครับ เนี่ย ชัดไหมเห็นลงไหม มันๆครับมันๆ <laughs> รอบเดียวครับเนี่ยไปปลดก่อนปะ ปลดได้ไหมปลดที่บ้านวะ ตะข่ายนี่มันปลดยากปลดง่าย เอาอันนั้นมาใส่ ลากอีก ครับ นี่ ปลากระดีปลาตะเพียน นะครับ หัวหนึ่งนะครับ ไปเอาอีกหัวหนึ่ง มาลากดูอีก เนี่ยครับหลังที่สองครับ ลากมาจากทางนู้นครับ มันจะลากไปทางนู้น ไปสุดตรงนู้นที่เดิมครับ ลากไป ลาก ปลามุดขี้ต้มแล้วมั้ง ขี้ต้ม ขี้โคลน <laughs> ขี้ต้ม ขี้ต้มขี้โคลนขี้ โคลน ปลามุดโคลน เอาที่ที่เอาได้ครับ ลากไปเรื่อยครับไป ลากไปถึงโน้น ลัดขั้นตอนสักหน่อยครับ ติดตามรอบนี้ คุณจะได้ไหมจะสุดแล้วนะครับ ปลามุดโคลนหมดแล้วมั้ง ได้แค่รอบเดียว เอ้า ถือกล้อง ใส่ได้รอบเดียวนะมั้งไหนมีปลาตรง ติดเลย ไปลากเอาที่เก่านู่น ที่เก่าวันก่อนนะ กระสูบเอาไปกินแล้วมั้ง ไม่มีอะไรเลย ปลามุดดินโคลนหมดแล้วมั้ง ปลาขาว ปลาขาวสร้อยตัวหนึ่งสองตัวโหได้รุ่นนี้ และนกกินหมด นกก็กิน คนก็กิน อาหาร ต่างคนต่างมากิน หาก็ได้กินครับ ลุ้นลุ้นลุ้นมันจะได้กี่ตัวนี่ วิธีการลาก ใช้แบบง่ายๆ ไม่ต้องเปียกเยอะ ถ้าจะเปียกก็เปียกคนถือกล้อง มันชอบเล่นน้ำเล่นโคลน ชอบเปื้อน ทำเมนูชุบแป้งทอด กรอบ โอ้ ไม่พอจะได้ ไหนได้กี่ตัว โอ้ย ได้สามตัวรอบนี้ นี่ ปลากระดี ปลาขาว สร้อย โอ้ ไป ไปโน่นตรงโน้น ไปที่เก่า ไปที่เก่า เฮ้ย หมายนี้เป็นหมายที่สองครับ โอ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้วะ หากับข้าวตอนเย็นอีกตามเคย หมายเมื่อกี้มัน หมายใหม่มันได้เยอะ นี่หมายเก่าครับ เมื่อวันก่อนก็เอาตรงนี้ เอามากินแล้ว แล้วมันไม่ค่อยจะโดน จะติด รอยคนเขามาหว่านแหก่อนแล้วครับ ปลาช่อน ดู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 ปลาช่อนมันขึ้นนี่ ก๊อบ ได้ยินเสียงก๊อบ จะชนตรงไหนวะ นี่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 ปลาช่อน ได้แล้วครับปลาช่อนเนี่ย มันกัดเนี่ยเห็นไหม
เห็น
เห็นครับ ถามท่านผู้ชม เฮ้ย มันจะหลุด เอาเอาเอา โอ้ไม่ได้จับไว้ อยู่ไหม โอ้ยเหยียบตะข่าย
ยังไม่ได้เหยียบ
โอ้ยขากล้องจะเหยียบตะข่ายแล้ว ขากล้องไม่นิ่งครับตาลายหน่อยครับ มือสั่น มือสั่นยึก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 ตาลายขอโทษด้วยครับ ช่วยดูด้วยช่วยชมให้จบนะครับ ที่สำคัญกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ จะหาคลิปดีๆมา ให้ดูครับ วิถีชีวิตแบบบ้านๆครับ ทำหากินอย่างนี้แหละครับถอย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 นู่นมาติดไม้ ตะข่ายมันขึ้นไม่ได้ ติดไม้ วันนี้เอาตะข่ายมา3หลัง นี่ครับมาครับ ได้แค่นี้แหละครับนี่ปลาช่อนนู้น ยังไม่หลุด ไป ไอ้ หมายอีก ไปไปไป ไปเลยครับ ครับถึงบ้านแล้วครับ นะครับ เยอะไหมครับ ล้างดินออก ครับเยอะไหมครับเนี่ย ปลา เยอะเลยนี่ ครับ หลังที่สองหมายที่สองก็เนี่ย วันนี้มาเอาสองหมาย ล้างก่อนครับ นี่ครับ ตะข่ายที ตะข่ายห่างครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ ครับ ข้างล่าง ครับเสร็จแล้วครับเอาซะจนค่ำนะครับ มืดค่ำเลยปลาช่อนก็มี ปลากระดี ปลาตะเพียน นี่เขาเรียกว่าปลาอะไรปลาใบไผ่ นี่ครับ นะครับ แค่นี้ก็พอกินแล้วครับ ปลาช่อนก็ติด เวลาลากแล้วก็ ปลามุดโคลนครับ ลากปลามุดเข้าโคลน ครับ ล้างตะข่ายก่อน นะครับล้างตะข่าย